ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่นะฮะหลังจากการยิงลูกดอกยาสลบไปแล้ว ลิงยังไม่สลบ ยังไปเรื่อย แล้วก็โอ้โหตอนนี้ขึ้นไปบนหลังคา ก็มีความเสี่ยงกับเจ้าหน้าที่
อย่าไปหันหลังให้มันเด้ออย่าหันหลังให้มัน
ตึก2ชั้นนะครับ
ไอ้หนูจะลงด้านไหนมึงมียาไปไหมล่ะมันหลับไหม ไม่งั้นก็ซ้ำมันก่อน มันจะยาก
หลังจากการยิงนี่โอ้โหไปไกลเลยเนี่ย ยังไม่สลบเลยแต่น้ำหนักมันเยอะ ประมาณ5นาทีกว่าจะสลบ ยังไม่สลบเลยครับเนี่ย
ตัวอยู่นี่นะครับ
อ่อนแรง ข้อจำกัดในการจับแบบในลักษณะการยิงนะฮะแล้วก็ปัญหาอุปสรรค
เพราะปัญหาอุปสรรคก็คือ ตอนเรายิงอ่ะ
ครับ
ครับลิงมันจะหนีเราขึ้นที่สูงได้
มันต้องใช้เวลาขนาดไหน
ครับ มันต้องใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีกว่าลิงจะหลับ ครับ แล้วมันเป็นตึกไง
ครับ
ครับเราก็ ติดตามยาก
เจ้าหน้าที่ก็มีความเสี่ยง
ใช่ครับใช่
ครับโอ้โหก็ยากลำบากกว่าจะได้ตัวหนึ่ง
ใช่ครับใช่
ขอเป็นกำลังใจนะครับ
ครับผม
นี่
ยาแดงหลับ